สวัสดีพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากที่มาทำข่าวพวกเราในวันนี้นะคะ ก็วันนี้เอ็มรู้สึกแบบมันพูดไม่ถูกอะค่ะพี่มันเป็นถ้วยรางวัลที่เราเห็นตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอะมันเป็นถ้วยที่เราดูมาตลอดแล้วเราก็ฝันว่าโอ้ยวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมาหยิบถ้วยนี้เป็นของเรา แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
หายเหนื่อยไหมครับกับ
หายเหนื่อยค่ะ มันมีบาง week นะพี่ที่มันแบบท้อจนไม่รู้จะท้อยังไง เพราะแบบโจทย์ก็ยากแล้วก็เราก็กดดันนะคะพี่ แล้วก็พอได้ถ้วยนี้เราก็รู้สึกว่าเออที่เราทำมาทั้งชีวิตไม่ใช่แค่ 11 สัปดาห์มันหายเหนื่อย มันมีแบบเราได้กำลังใจค่ะ
ตัวเรานี่ผลโหวตแน่นมาตลอดโหวตดีมาตลอดนี้เรามีคาดหวังว่าเราแบบมีคิดไหมว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเราก็ได้
จะบอกว่าอยู่ในทราบหนูอยู่ในบ้านหนูไม่ทราบอะไรเลย จริง ๆ ค่ะ คือรายการจะบอกรายการนี้มันเป็นเรียลิตี้จริง ๆ คือ หนูจะรู้ พร้อมๆกับพวกพี่จริง ๆ ค่ะ คือหนูจะไม่รู้อะไรก่อนหน้าที่ทางบ้านจะรู้เลย ฉะนั้นหนูจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูอ่ะเสี่ยวทุกอาทิตย์ว่าจะเป็นหนูที่ออก แต่แบบพอมันไม่ใช่เราไม่ใช่เราก็เราก็คาดหวังนะที่สุดท้ายว่าแบบเออถ้าเราได้มาหยิบถ้วยเนี้ยมันก็คงจะดีแต่ว่าเราก็ไม่กล้าคิดอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกแบบเออ The Winner AF มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
เราคิดไหมว่าเพราะว่าเราแต่ละ week เราไม่เคยออกไปฉากเดียว
ไม่เคยมาได้มาตกหน้าผา
หนึ่งในนั้นต้องเป็นเราที่จะได้รับ รางวัล
ก็แอบหวังนะคะพูดตรงๆ แต่ก็ไม่อยากจะคาดหวังเพราะว่าเอ็มอยากจะโฟกัสในเรื่องโชว์ให้มันดีที่สุด เพราะว่าก่อนออกไปเราก็คุยกันว่าไม่ว่าใครใน5 1ใน 5จะเป็นแชมป์พวกเราก็ไม่มีอะไร เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเพราะว่าเราอยากทำโชว์ให้ดีที่สุดมากกว่า
ใน week ไหนที่เราบอกว่าเราคิดว่าเราทำโชว์ดีที่สุดแล้วที่ผ่านมา
น่าจะเป็น week dance ค่ะ ที่ทุกๆ คนชมว่าเอ็มสามารถแบบหลุดจากกรอบได้ คือเอ็มเป็นคนชอบเต้น ทุกๆคนก็รู้แต่ว่าเอ็มจะมีกรอบแล้วก็มี limit ว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำแต่เหมือนคุณครูเงาะแล้วก็คุณครูหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าให้เอาจุดที่เราไม่กล้าจะแสดงออกมาใช้ในเพลง แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆ คนอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าได้เปิดตัวเองมากขึ้นค่ะ
กับครอบครัวล่ะคะมีแบบว่า support เราไหม
คือมันเป็นครั้งที่ห่างกับคุณพ่อคุณแม่นานที่สุดเลยแล้วมันก็เครียดอะค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนอกบ้าน แล้วเราก็ไม่สามารถอธิบายหรือพูดอะไรได้เงี้ยก็คิดถึงมากแล้วก็กดดันแบบบาง week เอ็มแบบนั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำแบบโหยเรา คนมันเครียดขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูเราอยู่เราก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ ก็เลยมีแรงฮึด
คิดไหมครับว่าที่บ้านจะ support เราในการโหวต เยอะมาก
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าทางบ้านทุกๆคนถ้าทำได้ ก็ต้องอยากให้ลูกตัวเองแบบ support ลูกตัวเอง เพราะว่า หนูก็ไม่รู้จริง ๆ ว่ายังไง เพราะว่าหนูอยู่ในบ้านหนูไม่รู้กระแสอะไรเลยจริง ๆ ค่ะ
หลังจากเขาประกาศนี้ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ยัง
ได้แค่กอดค่ะ ยังไม่ได้คุยค่ะ แต่แล้วก็
สิ่งแรกที่จะทำหลังจากได้รางวัล
กลับบ้านนะพี่อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านหาคุณพ่อคุณแม่มากอยากคุยอยากแบบ มันเหนื่อยมากอะพี่ในบ้านมันเหนื่อยมันไม่มีคุณพ่อคุณแม่มันเหมือนเราไม่มีที่ไปบางทีเราโอเคคุยกับเพื่อนอาจจะหายเหนื่อยแต่บางทีเราอยากได้กำลังใจเราก็ไม่ได้แล้วมันก็เหนื่อยอยากแบบอยากกอดอยากคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดค่ะ
อยากจะบอกอะไรท่านบ้างคะ
อยากจะบอกว่ามันมีวิวันแม่ค่ะพี่ที่คุณแม่เลือกเพลงวิมานดินให้หนูอยากจะบอกว่าหนูว่าทำเต็มที่แล้วนะมันอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่หนูว่าเต็มที่กับวิมานดินจริงๆอยากจะบอกคุณแม่ว่ารักมากค่ะ
หลังจากที่เราได้รับรางวัลเนี้ยก็คือเป็นคนในวงการ
ค่ะ
ต่อไปเราจะรับมือกับเหตุการณ์หรือกระแสเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยหนูก็ยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะคุณครูโดยเฉพาะคุณครูเงาะที่สอน acting ก็เตือนไว้ว่า มันไม่ได้ง่ายนะเราคิดว่าในบ้านอ่ะมันลำบากแล้วแต่ออกไปมันหนักกว่านี้อีกเพราะในบ้านเรามีเกาะกำบังมีไม่ต้องรับรู้อะไรเลยอยู่ร้องเพลงไปเต้นไปแต่พอออกไปเราต้องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไงหนูก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันค่ะแต่ก็จะทำให้ดีสุดค่ะ
หลังจากนี้เราจะเตรียมรับมือกับ
ยังไงเหรอคะ
เออ
มันเยอะมากเลยค่ะพี่ <laughs> คือหนูว่ามันเป็นที่มุมมองมากกว่าค่ะคือเราไม่สามารถทำให้ทุกๆคนรักเราได้แต่ว่าจะบอกว่าทุกคน12คนเป็นตัวเองและถ้าใครที่รักเราก็รักที่เอ็มเป็นเอ็มจริงๆแต่ถ้าใครที่อาจจะไม่ชอบหรือยังไงก็ คือจะบอกว่าพวกเราเด็กมากเป็นเด็กน้อยทั้ง12คนก็จะมีบางทีที่เราทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดก็อยากจะขอโทษแต่ว่ามันก็เป็นตัวเราอะค่ะเราก็เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ
ต่อจากนี้เราจะใช้หลักอะไรยึดหลักอะไรในการใช้ชีวิตในวงการ
ก็อย่างที่คุณครูบอกนะคะก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ลืมว่าเรามาจากไหนไม่ลืมว่าวันแรกที่เราเดินมาสมัคร AF เราเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มาต่อคิวกับเพื่อนๆอีกเป็นพันก็คงไม่ลืมว่าตัวเองเป็นใครค่ะแล้วก็จะจำไว้ว่ากว่าจะมามีวันนี้ได้เอ็มผ่านอะไรมาบ้างมันไม่ใช่แค่11สัปดาห์แต่มันเหมือนความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่
อยากจะบอก แฟนคลับที่แบบว่าคอยเชียร์เราคนที่โหวต
คนที่โหวตที่เชียร์เรา
อยากจะบอกนะคะว่าขอบคุณมากจริงๆถึงเราบางคนเราอาจจะไม่รู้จักกันไม่เคยเจอกันแต่หนูรู้สึกว่า หนูมีวันนี้ได้เพราะว่าทุกๆคนจริงๆค่ะอยากจะขอบคุณแฟนคลับเอมแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่มาเชียร์ทุกๆอาทิตย์ถึงแม้ว่าบ้านเราแมกโนเลียมันจะไกลแต่ทุกคนก็มาผ่าฝนมาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะ